Stay with me.
โอเคครับ ก็ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Seekdark อีกรอบเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็ไม่ได้ ลงคลิปมานานนะลงแต่การถ่ายทอดสดนะครับนะ ก็วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft 0.14.0 EP 1 เลยนะครับ ก็ต้องมาเริ่มใหม่แก ผมตั้งชื่อนี้แล้วกันนะ พรีเมียมMIUM อะ เอาครับ อย่างนี้ก็เอาอย่างนี้ครับนะ แล้วก็ใส่ซิปแบบมั่วๆครับ ผมจะใส่ รหัสประจำตัวผมแล้วกัน แล้วก็
ตัวตัดผม
ที่ผมนะ3 4อ่ะ แค่นี้ครับ เกิดมาไหนเนี่ย โอ้โห ตรงนี้ต้องเกิดนะครับ อ่ะ โอ้ ต้องมาเริ่มใหม่แก้ว เดี๋ยวเปิดโหมด โอเค โอ้เจอเหมืองด้วยดีดีดี เริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่ ลบเซิร์ฟไปแล้วด้วย โอ้ยตกใจ เอ้า เฉย นะครับนี่ เมล็ดก็จะออกมา แล้วเราก็ นะครับ ไถมันออกเลยนะครับ แจ่เอ้ยแจ่ แต่ตอนนี้ต้องการทรัพยากรเยอะๆนะครับ โอ้ยตรงนู้นมีน้ำตก handmade นะครับ นู่นน่ะ เห็นปะ นี่คุณจะตัดไม่เยอะแล้วกัน
ช่างเป็นข่าวที่ปวดหัวจริงๆ พรุ่งนี้ครับกลับมาหากันต่อพลาดไม่ได้โดยเฉพาะครอบครัวบันเทิงครับ วงอะไรครับวงอะไรครับ Ghost Chorus นะฮะ Ghost Chorus แปลว่าอะไรครับผม คอรัสนี่ก็ภาษาเสียงนะครับ แล้ว Ghost ล่ะครับ สาวไปนอกไป
ตัดออกซะหน่อยนะครับ
ธงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราต้องร่วมกันยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
จะไม่ร้องเพลงชาติแล้วกันนะครับ <laughs> เด็กดีครับตอนนี้ โอ้ เออไม่เอาตอนนี้ เย่ เนี่ย โอเค ไปแล้ว เอาได้อีกเศษครับ ห้ามวิ่งอะ ตรงนี้เหมาะแก่การสร้างบ้านมากครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ น่าสนอยู่ อันนี้ตัดตรงนี้ออกครับ ทำเป็นไว้ครับว่าตรงนี้ เป็นจุดเกิดของเรานะครับ 2 3 4โอเค วางมาเลยไปครับ มันจะไม่ฆ่าวัวแล้วกัน ครับ อ่ะ โชคชะตา ไม่หวัดดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ยังมืดอะ เปิดบิสเนสยังเนี่ย โอ้โหย ว่าอยู่ทำไมมันมืด ขุดไปก่อนนะตรงนี้
เบ๊ะ เบ๊ะไง
เอาสัก 15 นาทีก็พอครับ โอเค ได้มาจำนวนนี้ก็พอแล้วครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเดินหน้าประเทศไทยนะคะพบกับดิฉันช่อฟ้าเหล่าอารยะค่ะ
ประมาณ30 อัน
วันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาที่นี่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาตินะคะ
กด
ได้ยินใครต่อใครที่เคยมาเยี่ยมชมเขาเล่ากันมาค่ะ บอกว่า
อ่า
สุดยอดจริงๆนะคะ
พิพิธภัณฑ์ กพ
ทำ
ว่าส่งอากาศยานลำสำคัญสำคัญของประเทศไทย
สเต็กเลยครับ
หาชมที่ไหนไม่ได้อีกแล้วอยู่ที่นี่ที่เดียว
แล้วก็
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพิสูจน์ให้เห็นกับตาตามดิฉันไปเลยค่ะ
หวาน นี่แล้วก็แค่นี้ครับ นี่ด้วยนี่ด้วย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมด้วยนะครับ ก่อนอื่นต้องถามคุณช่อฟ้าก่อนเลยมาทำอะไรที่นี่ครับเนี่ย ดิฉันนัดกับคุณผู้ชมไว้บอกว่าจะพามาเยี่ยมชมมาพิสูจน์ด้วยตาตัวเองกับพิพิธภัณฑ์สุดยอดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ไปชมด้านในมาแล้ว
นี่
นอกจากจะได้ทั้งความบันเทิงนอกจากจะได้ความรู้แล้วยังรวบรวมกิจการการบินไว้หมดเลยที่นี่
นะครับ ก็ ครับสมบัติก่อนนะครับ
มาที่นี่ที่เดียวประทับใจแน่นอนครับ โอ้โหสุดยอดค่ะ ดูแล้วนี่เกิดแรงบันดาลใจที่เห็นว่ากำลังจะเดินออกนี่ไม่ได้เดินออกไปเปล่าๆนะฮะ
มีอะไรอีกอ่ะ โอ้ พี่ดากี้แป๊บหนึ่งครับ
พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งที่ที่ต้องบอกว่ารวบรวมความรู้ไว้เหมือนกันนั่นก็คือที่สถาบันการบินพลเรือนนั่นเอง อ๋อเดี๋ยวจะไปเลยใช่ไหมคะ
เทให้หน่อย
สักครู่เดี๋ยวเราเจอกัน เดี๋ยวเจอกันครับ
ชั่วคราวก่อนนะครับ
สถาบันการบินพลเรือน
เราจะสร้างบ้านด้วยหินก็แล้วกันนะครับ
มาบางส่วนแล้วนะคะ เห็นได้ชัดเจนเลยว่าวิวัฒนาการกิจการด้านการบินของเราเก่าแก่ยาวนานจริงๆ แล้วตอนนี้เรามาไกลขนาดไหนแล้ว สอบถามจากสองท่านนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำอย่างเป็นทางการเลยนะคะ
มืดแล้วครับ
ท่านแรกท่านพลอากาศเอกประจินจันตองท่านรองนายกรัฐมนตรีค่ะ
โอ้ผบมาเองเหรอวะ
และอีกท่านหนึ่งนะคะท่านนาวาอากาศเอกไพฑูรย์ไลเลิศผู้อำนวยการ
ไหนผบ
พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่ง
พี่ ไหน
ไพฑูรย์
ชาติค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตเรียนถามท่านรองเลยท่าน
หน้าเลย
บอกเลยนะคะว่าภารกิจด้านการบินของประเทศไทยเราวันนี้มีอะไรบ้าง
โอ้ยรหัสโออิชิ
และรัฐบาล
อ่ะ
เข้ามาดูแลควบคุมส่วนไหนบ้างคะขอบคุณครับก็เรียนว่าในส่วนของ
งั้น อูเจอแกะเจอแกะ วิ่งแป๊บหิว
กิจการการบินกองทัพอากาศนะครับ
เนี่ยเหรอ
ก็มี
ออกไปปีที่แล้วปีที่แล้ว
ทั้งในส่วนที่เป็น ของ
แล้วปัจจุบันล่ะ
การป้องกันประเทศ
โทษที
แล้วก็ทางด้านพัฒนาขนส่งทางอากาศ
ปัจจุบันตีพจน์สังแจ้ง
นะครับ
พลอากาศเอกตรีพจน์สังแจ้ง
เราก็มีทั้งกิจการในส่วนที่เป็น อุตสาหกรรมการบินการ
ออกกันเมื่อ
การ บินแล้วก็การซ่อมบำรุง
ปีที่แล้ว
นิ่งนิ่ง
ท่าน ก็อยากจะได้
อย่านะอย่านะ
ทราบทั้งสองภาค
คนใหม่ใส่แว่น
ภาพแรกก็คือ
โอ้ยสเกล
ของอุตสาหกรรมการบิน
นับได้ว่ามีเป็นล้านครับ
ขาวเหมือนตี
ใน เพื่อเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันเนี่ยเราจะพยายามเสริมเรื่อง
ใส่แว่น
อ่ะผมไปบุกเลยแล้วกัน
อุตสาหกรรมการบินให้มากขึ้นเราก็จะได้เรียนให้ทราบว่าเรามี
ไอ้ creeper
การเตรียมบุคลากรทางด้านนี้
นี่ไง
ในประชาชนอย่างไรบ้างเพื่อที่จะดีขึ้น
เออ
ประเด็นที่สองก็อยากจะเรียนให้ทราบถึง
ทีเดียว
การของการบินที่มีมาในอดีตจนถึงปัจจุบัน
ตายเป็นตายครับ
แล้วก็จะมีการพัฒนาต่อไปอนาคต
เจอซอมบี้ก็ดีจะได้
โดยอย่างไร ด้วยความ
drop นะครับ
และความเป็นชาติ
อุ้ย
ก็เรียนว่าตามนโยบายของรัฐบาลนะครับในการที่จะทบทวนแหล่งท่องโบราณนี้
เคลียร์ตัวก่อนนะ เฮ้ย
คราวนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้
<laughs>
ที่ดีที่สุดแหล่งหนึ่งคราวที่แล้วเราได้ไปดูมิวเซียมสยามมาแล้วคราวนี้ก็จะมาดูมิวเซียมในส่วนที่เป็นเรื่องของ
อย่าสเกล
การบินนะครับซึ่งจะได้รับทราบประวัติศาสตร์
ธิดาสยาม
ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นมาของบ้านเมืองเราประวัติศาสตร์ในเรื่องของกิจการการบินเรื่องการรบทางอากาศเรื่องของเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับตัวอากาศยานตัวระบบ
โอ้ย
ให้ดูให้ดู
โอ้
จริงๆแล้วเนี่ยกองทัพอากาศเนี่ยตระหนักได้ว่า ทรัพยากรสร้าง
เฮ้ยบล็อก
อุปกรณ์เครื่องจัดหามาเนี่ย
งอเดี๋ยวนี้ drop แล้วเหรอ
ก็ประจำการเห็นว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ของประเทศได้เป็นอย่างดีประกอบกับนโยบายของรัฐบาลให้การส่งเสริมอย่างดีนั้นได้เปิดให้เห็นดังนั้นเนี่ย
ตายเป็นตายครับ
การอากาศจึงให้นโยบายเต็มที่ในเรื่องของการพัฒนา
โอ้
พิพิธภัณฑ์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้อย่างเต็มภาคภูมิ
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน
สั่งการแล้วก็
นะบ๊ายบายผมถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe
เครื่องบิน
เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
แสดงวางอยู่เรายังจัดกิจกรรมแล้วก็องค์ความรู้หลายๆประกอบกันไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม
บ๊ายบายผม
วิทยาศาสตร์การบิน